ความรู้จักดัชนี SET 50 Index แล้วก็ดัชนี SET 100 Index ทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดัชนีที่ใช้สำหรับสะท้อนความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น 50 แล้วก็ 100 ตัวที่มีราคาตลาดสูง มีสภาพคล่องสูงอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยผ่านเกณฑ์ที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดแล้วนั่นเองค่ะมีการปรับหุ้นเข้าออกจากตัวดัชนีเนี่ยทุกๆ 6 เดือน เพื่อให้มีการสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงในตลาดสำหรับหุ้นที่ถูกคัดเข้า SET 50 Index และ SET 100 Index นะคะ มักจะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีโอกาสที่เติบโตได้ค่อนข้างสูงนะคะ หลังจากได้รับการคัดเข้าไปแล้วนะคะ หุ้นก็จะได้รับแรงซื้อจากกลุ่มนักลงทุนนะคะ แล้วก็กลุ่มกองทุน แล้วก็สถาบันที่เขามีการลงทุนนะคะ อ้างอิงกับตัวดัชนีนั่นเองสำหรับนักลงทุนท่านไหนนะคะ ที่อยากจะรู้ว่าSET 50 Index แล้วก็ SET 100 Index มีหุ้นตัวไหนที่น่าลงทุนรับปีใหม่นี้บ้างนะคะ ก็รอติดตามชมจากคลิปถัดไปได้เลยนะคะ